สวัสดีตอนเช้าวันอังคารกับพังน้องแบมนะคะ วันนี้อากาศหนาวมาก น้องแบมหนาวมากไม่นอนเลยเมื่อคืนนะคะ บรรยากาศตอนเช้า หนาว แบม แบมไม่อยากกินน้ำบ่
น้ำไปเบิด
อุ้ยหนาว
เบิ่งอันนี้ขยะวันนี้ก็เอาไปเบิดตีทุน
เอาไปเล่นเบิดแล้ว
โอ้ยทุน
น้องแบมหนาวไหมหนาวมากเลยค่ะ แม่มันนอนบ่
จักเด้ เฮ้เย้ เตี้ยมาเด้อ
ตอนเช้าเช้า คุณแม่ตักน้ำให้น้องแบม หนาวมาก กินบ่กินสำหรับมั้งนะ น้องแบมเป็นช้างตกงานจากปางพัทยาอีกหนึ่งเชือกนะคะ
เอาแล้ว
ตอนนี้หนาวมาก สิบสอง องศา อุ้ย หนาว แบม
โอ้ย
แบม
ขยะไปเลย
แบมเอ้ยแบม น้องแบมหนาวมากตอนนี้นะคะ โอ้ยหนาว ฝากติดตามช่องทางน้องแบมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ